ไปดูที่ราชบุรีนะครับได้รับผลกระทบเหมือนกันครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็จะมีบริเวณพื้นที่วัดห้วยยางโทนตำบลห้วยยางโทนอำเภอปากท่อครับนอกจากวัดแล้วก็จะมีโรงเรียนวัดห้วยยางโทนที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักมีน้ำป่าไหลเข้าท่วมพื้นที่ครับทางโรงเรียนต้องสั่งปิดการเรียนการสอนเพื่อความปลอดภัยสำหรับคุณครูแล้วก็เด็กนักเรียน พระครูใบดีกาวิษณุขันติโกเจ้าอาวาสวัดห้วยยางโทนเปิดเผยว่าฝนที่ตกหนักต่อเนื่อง2วันทำให้อ่างเก็บน้ำยางหักซึ่งอยู่ในพื้นที่สูงกว่าวัดมีปริมาณน้ำล้นลำห้วยแล้วก็หลากลงมาท่วมพื้นที่วัดและโรงเรียนคาดว่าถ้ายังมีฝนตกลงมาต่อเนื่องแบบนี้อาจจะทำให้น้ำท่วมขังต่อเนื่องไปอีกหลายวันครับ
มัน ตก2 วันเมื่อวานก่อนกับเมื่อวานนี้
อืม ครับ
เมื่อวานก่อนตกเป็นชั่วโมงตอนช่วงเย็น
อืมครับ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นตกอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ
มันก็เลยน้ำมาด้วยแล้วก็ทางห้วยไม้เต็งภูเก็ต
ครับ
ห้วยพานมีมันก็ไหลมาประจบกันมันก็เลยมา
อ๋อที่ห้ว
ล้นเข้าวัด
ยเส้นนี้ใช่ไหมครับ
ห้วยเส้นนี้ต้นตอมันก็มาจากนู่นอ่ะภูเก็ตทางบน
อืม ครับ
ทางไอ เขาเรียกห้วยพานมีข้างบน
ครับ มันเป็นเส้นนี้เป็นห้วยใหญ่เส้นหลักเลยใช่ไหมครับ
เส้นหลัก คำว่าห้วยโถก็มีเส้นเนี่ยพอดีเดี๋ยวนี้คลองมันแคบลง
อืม ท่วมขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เมื่อตอนที่ว่าทำวัดเสร็จประมาณตี 5 กว่า
วันนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้เมื่อวานไม่เป็นวันนี้
อ๋อ
ที่มาเข้ามา
ก็คือ น้ำมาเยอะเลย
เยอะเลย